คุณผู้ชมครับเราตามความคืบหน้าคดีหนึ่งเป็นคดีที่ผู้ช่วยนักข่าวที่พระนครศรีอยุธยาถูกยิงเสียชีวิตล่าสุดภรรยาครับร้อนใจคุณผู้ชมฮะเพราะว่าหลังจากที่ตอนนี้เนี่ยตำรวจเนี่ยมีการเร่งล่าตัวมือปืนส่วนอีกรายเนี่ยที่ก่อเหตุเนี่ยจับกุมได้แต่ว่าศาลเนี่ยมีการให้ประกันตัวครับทำให้ญาติของผู้ช่วยนักข่าวรายนี้ก็เลยข้องใจและกังวลแล้วก็เป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยเราไปฟังเสียงของภรรยาของผู้ช่วยนักข่าวรายนี้ครับ
พี่กังวลไหม พี่ก็กังวลความปลอดภัยทั้งทั้งตัวพี่ทั้งตัวครอบครัวทั้งตัวแม่เขาเออพี่ไม่รู้แต่มาคิดในอีกด้านนึงก็คือว่าเขาไม่ได้มีความโกรธเคืองกับเรา นะไอประเด็นที่ว่าเขาจะมีเรื่องอะไรกันอันนี้พี่ไม่ทราบนะแต่ว่า ถ้าเขาคิดจะเอาเราก็ขออย่างเดียวเอาให้ตายนะอย่าให้ต้องมาพิการ แค่นั้น
โอ้โหนี่ฮะคุณผู้ชมฮะนี่ทีมข่าว Mono ยี่สิบเก้า ของเรามีโอกาสไปพูดคุยครับกับภรรยาของผู้ช่วยนักข่าวที่ถูกยิงเสียชีวิตที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งตอนนี้ภรรยาเนี่ยมีความกังวลใจครับหลังจากที่หนึ่งในผู้ร่วมก่อเหตุเนี่ยได้รับการประกันตัวออกมาและขณะนี้ก็ยังเหลือผู้ก่อเหตุอีกหนึ่งรายซึ่งเป็นมือปืนแล้วก็ยังจับตัวไม่ได้นะครับทางภรรยาผู้ช่วยนักข่าวรายนี้เนี่ยก็เลยสอบถามตำรวจครับถึงสาเหตุที่ผู้ต้องหาเนี่ยได้รับการประกันตัวซึ่งก็รับคำชี้แจงว่าเนื่องจากว่าเป็นดุลพินิจของศาลเนี่ยนะครับซึ่งเรื่องนี้ครับทีมข่าว Mono ยี่สิบเก้า ของเราไปสอบถามท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับซึ่งท่านก็บอกความคืบหน้าของคดีเพียงแค่สั้นๆว่าขณะนี้เนี่ยตำรวจเนี่ยก็กำลังเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุอีกหนึ่งรายก็คือนายกรทีนี้ประเด็นที่ครอบครัวเนี่ยติดใจก็คือเรื่องของการประกันตัวผู้ก่อเหตุทางท่านผู้กำกับเองก็บอกว่าคืออันเนี้ยมันเกินอำนาจของตำรวจละมันเป็นดุลพินิจของศาลในการพิจารณาเนี่ยนะครับขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมครับทีมข่าว
ค่ะ
Mono ยี่สิบเก้า ของเราก็ตามไปที่บ้านที่สองผู้ต้องหาเช่าอยู่ก่อนหน้านี้ครับหลังจากที่ตำรวจเนี่ยมีการเข้าตรวจค้นเมื่อวานนี้นะครับวันที่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมาก็ปรากฏว่าไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆนะครับประตูถูกปิดเอาไว้ทั้งข้างในและข้างนอกนะครับอ้าวก็ยังไงก็ตามทีเดี๋ยวรอติดตามนะฮะคดีนี้ต้องตามจับตัวอีกหนึ่งรายด้วยแต่เรื่องของการให้ประกันตัวในคดีต่างๆแน่นอนครับคุณผู้ชมฮะสังคมอาจจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์หรือครอบครัวอาจจะมีความกังวลแต่ประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของดุลพินิจของศาลแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนได้ประกันตัวเขามายุ่งเหยิงในพยานหลักฐานเขามีการข่มขู่คุกคามต่างๆก็ต้องมีการไปยื่นเรื่องต่อศาลเพื่อขอให้ศาลพิจารณาว่าการให้ประกันตัวนั้นเนี่ยมันมีการยุ่งเหยิงพยานหลักฐานหรือทำให้มีผลต่อคดีที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับผม